ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ลองไปเก็บเห็ดครับก็มาดูเห็ดทางภาคใต้ครับทางภาคใต้ก็มีเห็ดไม่กี่ชนิดนะครับที่กินกันอันนี้มีเห็ดนี้แหละครับเห็ดเสม็ด ที่ราคาค่อนข้างสูงครับโอ้เจอแล้วครับเห็นไหมครับนี่คือเห็ดเสม็ดนะครับ ถ้าทางภาคกลางน่าจะเห็ดผึ้งขมนี่แหละทางภาคใต้ก็เห็ดเสม็ดมันจะงอกบริเวณป่า ยุ กฐินนรงค์แล้วก็ป่าเสม็ดที่เรียกว่าเห็ดเสม็ดเห็ดเม็ดก็มันเกิดในป่าเสม็ดนะครับ เราลองดูกันนะครับนี่ก็คือ ครั้งแรกปีแรกปีนี้เพิ่งงอกครับทางภาคใต้เนี่ยครับเพิ่งงอกผมมาเดินดูไม่เคยมีเนี่ยมาดูวันนี้เห็นฝนตกหนักก็แวะเข้ามาดูมีครับก็ เป็นการงอกครั้งแรก แล้วก็ทางภาคใต้นี่ครับก็ประมาณนี้ครับเห็ด เม็ดครับเห็ดเม็ด <laughs> ครับเยอะแยะเลยครับประมาณ ฝนกำลังจะตกครับวันนี้เดี๋ยวต้องรีบๆเดินริมๆเลาะริมนี้ก็คงจะกลับครับ ลองชมดูนี่ บรรยากาศการหาเห็ดทางภาคใต้นะครับ ในราคา ในท้องตลาดที่รู้สึกว่าราคาจะแพงเห็ดชนิดนี้ราคาค่อนข้างจะแพงครับ เพราะคน ประชาชนนิยมบริโภคกันมากครับเห็ดชนิดนี้ เห็ดเม็ดนี่นะครับ <laughs> ลองดูครับ ปัญหาฝนก็จะตกแล้ว ครับนี่ก็คือบรรยากาศเห็ดเสม็ดมันจะเกิดในป่าพวกเนี้ย ทางภาคใต้ เขาเรียกเห็ดเม็ดครับบ้านเราเรียกเห็ดเม็ด กินอร่อยครับขม ขมขม ไม่น้อยครับเยอะครับผมต้องไปหาถุงเอาเจอถุงแล้วดีใจจังเลย โอเคครับเราถุงมาทิ้งไว้ให้ นี่ ครับ มาจุ่ม เห็ดนะครับ มาจุ่มเห็ดนะครับ อย่ายีนะ เดี๋ยวมันจะแตก โอ้ย น้องๆบอกโอ้ดีใจจังเลยดีใจจังเลยเจอเห็ดแล้ว โอ้เก็บหักหมด นี่ถุงก็สะอาดนี่เป็นไงเรากลับใต้สกปรกออกข้างนอก ปัญหาฝนจะตกนะสิต้องรีบเลยเนี่ย ถ้าเห็ดพวกนี้ถ้ามันเกิดตรงไหนมันจะเกิดเป็นหย่อมๆเห็นไหมครับเยอะแยะมา เห็นไหมครับ เปิดก่อนเปิดก่อน เห็ดผึ้งขม ครับ ที่ว่าเห็ดนี้มันดูยากนะครับ มันเป็นสีเดียวกับใบไม้อ้าวผมเหยียบมาแล้ว นี่ไง นี่ไง เนี่ยดอกที่พอดีคือดอกแบบเนี้ย อร่อยมาก นี่ถือว่าไม่น้อยละประมาณนี้ก็โอเคละ เหลือกินเหลือใช้ละ นะเหยียบเละตุ้มเป๊ะมาละไม่เห็น มันจะสีเดียวกับใบไม้อ่ะ นี่ เหยียบเละตุ้มเป๊ะแล้วเมื่อกี้นี่ ทางใต้ตอนนี้ฝนก็มันเริ่มตกเนี่ยที่เลยมาก็เห็นไหมสีมันจะเป็นแบบเดียวถ้าดูไม่ดีอุ้ย เละเละ เนี่ยสีมันจะเหมือนกับใบไม้เห็ดพวกนี้ นี่เก็บกองไว้เมื่อกี้ ทางภาคใต้เห็ดนี้ถือว่าเป็นเห็ดที่ แพง มีราคา ทางภาคใต้กินเห็ดไม่ค่อยกี่ชนิดอ่ะ มีเห็ดโสเม็ดกับเห็ดโคนนี่แหละที่กินกันเยอะๆไหนอีกอ่ะ ลื้อ ดูยากต้องพยายามดูแล้วแต่มีอีกเยอะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ในนี้ก็ตัดแต่งแล้วก็ได้มาสัก1 กิโลแล้วครับก็เยอะแยะนะครับทานไม่หมดแล้ว ก็เป็นเห็ด เม็ดนะครับและเห็ดเม็ดทางภาคใต้นะครับ ก็เป็นเห็ดผึ้งขมนะครับทางภาคกลาง ก็เป็นเห็ดที่ทางคนทางภาคใต้นิยมรับประทานแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับเห็ดชนิดนี้ ครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ